สวัสดีครับผมผอ.หนุ่มนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับจะพูดถึงเรื่องการย้ายผู้บริหารสถานศึกษานะครับตามวเก้าทับสองห้าหกเจ็ดโดยผมนะครับผอ.หนุ่มครับ สำนักงานกคศนะครับได้ออกเกณฑ์ในการย้ายผู้บริหารสถานศึกษาเนี่ยนะครับตามวเก้าทับสองห้าหกเจ็ดดังนี้นะครับการย้ายกรณีปกติโดยคุณสมบัติของผู้ที่ขอย้ายนะครับหนึ่ง ดำรงตำแหน่งในสถานศึกษาปัจจุบันไม่น้อยกว่า ยี่สิบสี่ เดือนนะครับโดยนับถึงวันที่ สามสิบ กันยายนของปีที่ขอย้ายนะครับกรณีย้ายหลังจากการย้ายประจำปีนับเวลาถึงวันสุดท้ายนะครับที่กำหนดให้ยื่นคำขอนะฮะสอง ไม่อยู่ระหว่างการลาศึกษาต่อนะครับและสาม ไม่ติดเงื่อนไขในการบรรจุหรือแต่งตั้งนะครับส่วนคำร้องขอย้ายนะครับหนึ่ง ให้ยื่นผ่านผู้บังคับบัญชาตามลำดับในระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า กรกฎาคมโดยไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับสอง ระบุสถานศึกษาได้เพียงสังกัดเดียวหรือเขตพื้นที่การศึกษาเดียวนะครับสาม คำร้องขอย้ายต่างเขตให้เขตต้นทางนะครับส่งคำร้องถึงเขตปลายทางเนี่ยภายในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับและสี่ การย้ายประจำปีเนี่ยให้ดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สามสิบ กันยายนและให้มีผลไม่ก่อนวันที่ หนึ่ง ตุลาคมของปีเดียวกันนะครับ คราวนี้เรามาดูในเรื่องของการกำหนดสัดส่วนในการย้ายนะครับกรณีย้ายแล้วก็บรรจุแต่งตั้งนะฮะโดยมีสัดส่วนดังนี้นะครับก็คือเหลือจากการย้ายบรรจุหรือแต่งตั้งก็ให้บวกตำแหน่งว่างก็คือลาออกย้ายเปลี่ยนตำแหน่งหรือมีกรณีอื่นๆนะครับส่วนการย้ายแล้วก็การคัดเลือกนะครับก็ให้เหลือจากการย้ายเนี่ยนะครับบวกไปกับตำแหน่งว่างอย่างเช่นการลาออกการย้ายการเปลี่ยนตำแหน่งหรือกรณีอื่นนะครับโดยสัดส่วนจะเป็นครึ่งต่อครึ่งทั้งการย้ายแล้วก็การบรรจุแต่งตั้งหรือการย้ายหรือการคัดเลือกนะครับ ส่วนคณะกรรมการในการกลั่นกรองในการย้ายนะครับจะมีผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาโดยมีผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคลนะครับเป็นเลขานุการมีอนุกรรมการในอกคสเขตพื้นที่การศึกษาสามคนก็คือมาจากอนุกรรมการผู้แทนอนุกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิอนุกรรมการจากผู้บริหารสถานศึกษานะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือมาจากผู้ทรงคุณวุฒิสองคนเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถไม่มีส่วนได้ส่วนเสียไม่เป็นอนุกรรมการในอกคสเขตพื้นที่การศึกษานั้นๆนะครับทั้งหมดตรงนี้นะครับก็คือคณะกรรมการกลั่นกรองในการย้ายผู้บริหารสถานศึกษานะครับ ส่วนองค์ประกอบในการประเมินศักยภาพของผู้บริหารสถานศึกษานะครับในเรื่องของการย้าย หนึ่ง ก็คือจะต้องมีความรู้ความสามารถในการบริหารสถานศึกษา สอง จะต้องมีประสบการณ์ในการบริหารสถานศึกษาและระยะเวลาในการดำรงตำแหน่งที่เหลือ สาม ผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติงานในหน้าที่หรือคุณภาพในการปฏิบัติงานนะครับ สี่ มีวิสัยทัศน์ในการบริหารจัดการศึกษา ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ หก การมีความประพฤติและค่านิยมสร้างสรรค์ความภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ชาติไทยนะครับ แล้วก็ เจ็ด ผลการประเมินตามข้อตกลง พี เอ นะครับ สำหรับในการย้ายนะครับ ขั้นตอนแรกก็จะมีคณะกรรมการในการกลั่นกรองในการย้าย ซึ่งได้พูดถึงคณะกรรมการที่ได้กล่าวมาแล้วในข้างต้นนะครับ หลังจากนั้นเมื่อคณะกรรมการกลั่นกรองในการย้าย ได้ข้อมูลในการย้ายผู้บริหารสถานศึกษาแล้ว ก็จะให้อกคสเขตพื้นที่การศึกษานะครับ เป็นผู้พิจารณาในการย้าย โดย หนึ่ง ให้พิจารณาคำร้องที่ระบุสถานศึกษาก่อน สอง อยู่ในประเภทเดียวกัน สาม ขนาดเดียวกันและใกล้เคียงกัน อันนี้จะหมายถึงขนาดของสถานศึกษานะครับ สาม ทั้งในเขตและต่างเขตพร้อมกัน เมื่อมีตำแหน่งว่างที่เหลือนะครับ ก็ให้อกคสพิจารณาย้ายข้ามขนาดตามลำดับในประเภทเดียวกันได้นะฮะ แล้วก็ถ้ามีตำแหน่งว่างเหลือ ก็ให้อกคสพิจารณาย้ายขนาดเดียวกันหรือใกล้เคียงกันที่ต่างประเภทกันได้นะครับ หลังจากนั้นก็จะให้ผู้ที่มีอำนาจตามมาตรา ห้าสิบสาม ออกคำสั่งบรรจุและแต่งตั้ง โดยให้มีผลไม่ก่อนวันที่ หนึ่ง ตุลาคมของปีเดียวกันนะครับ สำหรับการย้ายผู้บริหารสถานศึกษาตามวเก้าทับสองห้าหกเจ็ดเนี่ยนะครับ การย้ายเพื่อประโยชน์ของทางราชการ หนึ่ง ประเภทที่หนึ่ง เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยมี สอง กลุ่มนะครับ กลุ่มที่หนึ่ง เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาในสถานศึกษาทั่วไป กลุ่มที่สอง เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาในสถานศึกษาที่มีสภาพความยากลำบากในการจัดการศึกษานะครับ แล้วก็ประเภทที่สองนะครับ เพื่อแก้ปัญหาในการบริหารจัดการสถานศึกษานะฮะ ส่วนการย้ายกรณีพิเศษ หนึ่ง ถูกคุกคามต่อชีวิต สอง เจ็บป่วยร้ายแรง และ สาม เพื่อดูแลบิดามารดาคู่สมรสที่เจ็บป่วยร้ายแรงนะครับ ให้ย้ายไปสถานศึกษาที่มีขนาดเท่าเดิม หรือเล็กกว่าเดิมเท่านั้นนะครับ ครับนี่คือสรุปการย้ายผู้บริหารสถานศึกษานะครับ ตามวเก้าทับสองห้าหกเจ็ด โดยผมนะครับผอ.หนุ่มครับ